สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ช่องของเรานะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ราคายางค่อนข้าง อยู่ใน ราคาช่วงที่ น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับก็คือ เวลาเราไปขายที่ตามลานพ่อค้าทั่วไปก็จะได้สัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาท ถ้าเราขายในรูปแบบของการรวมกลุ่มพักคืนนะครับอย่างค้างคืนอย่างพักคืน เห็นได้กันแถวเมืองเลยนี้นะครับ แล้วก็หลายๆจังหวัดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด บาทแล้วแต่ จำนวนมีดแล้วแต่คุณภาพของยางนะครับมีบางแห่ง ได้ถึงสามสิบ บาท สาเหตุหลักๆนี้นะครับ คือช่วงนี้ก็ทุกท่านก็ทราบดีนะครับว่ายาง ไม่ค่อยมีนะครับก็ฝนก็ตก ฝนตกอย่างมากนะครับบางท่านก็กว่าจะได้กรีดยางได้ขายแต่ละครั้งก็ใช้เวลานานเป็นเดือน แล้วก็มีเรื่องของ สต็อกยางตอนนี้ก็ ประเทศผู้ซื้อ ประเทศผู้ซื้อก็น่าจะ เริ่มขาดแคลนแล้วนะครับประกอบกับราคายางล่วงหน้าเนี่ย ไต่ระดับมาอยู่ที่ สูง กว่าเดือนที่แล้วนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือค่าเงินบาทของเราอ่อนตัวลง ประมาณหนึ่งดอลลาร์ก็ประมาณสามสิบเจ็ดบาท เมื่อค่าเงินบาทอ่อนตัวของที่ขายออกนอกประเทศเนี่ยก็จะได้ราคามากขึ้น ครับมีหลายปัจจัยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ ราคายางเรายัง อยู่ในระดับ ดีกว่าปีก่อนๆราคายางพื้นที่อื่นจังหวัดอื่นเป็นอย่างไรก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับพิมพ์มาบอกกันได้หรือว่าใช้เป็นช่องทางที่จะให้ผู้อื่นรู้ราคากับเราด้วยก็ดีนะครับก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ